ตอนนี้พี่ชัยนันท์ก็จะเป็นผู้ใช้งาน FRR นะครับ ก็เป็นผู้ใช้งานจริงนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ทำธุรกิจอะไรอยู่ครับพี่
ผมทำขนส่งหินทราย
อ๋อหินกระทรายใช่ไหมครับโอเค
ครับ
ตอนนี้มีรถกี่คันครับ
รถที่ใช้งานอยู่มีทั้งหมด3คัน3คันคือ3พ่วงนะครับ
ครับสามพ่วง
ครับครับ3พ่วง
เป็นรุ่นไหนบ้างครับ เป็นยี่ห้ออะไรบ้าง
ก็จะมียี่ห้อฮีโน่
ครับ
175 2พ่วง แล้วก็เพิ่งซื้อกับพี่โอไปก็คือ FRR ตัว190
ครับ
1 พ่วง
ครับ หนึ่งพ่วงเป็นดำหินทราย
ครับ ครับเป็นดำหินทราย
ลากลูกพ่วงสองเพลานะครับ
ลากลูกพ่วงใช่ครับ
สองเพลาครับบรรทุกประมาณกี่ตันพี่แม่ลูก
เฉพาะเนื้อบรรทุกก็อยู่ประมาณ26ตันครึ่ง
26 ตันครึ่ง26ตันห้านะครับก็
ครับโดยประมาณครับครับ
ก็คือเอาไปลากพ่วงนะครับลากพ่วงโอเคนะครับสินค้าที่บรรทุกก็มันเป็นหินกระทรายใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ อ่า หินกระทรายครับ
โอเคครับผมเส้นทางวิ่งเป็นยังไงบ้างพี่มีเป็นทางลาดหรือไปจากไหนวิ่งไปไหนบ้าง
เส้นทางวิ่งนะครับเส้นทางวิ่งก็จากบ่อทรายที่พี่ไมค์ ไปถึงหน้างานที่อำเภอสีคิ้วเนี่ยก็ ขาละ120กิโล
อ๋อขาละ120 กิโลเลยวันหนึ่งวิ่งกี่เที่ยว
ก็ วันหนึ่งเที่ยวละ240วันหนึ่งวิ่ง2เที่ยวครับ
สองเที่ยว
ครับ
200 240บวก240เป็น480อ่ะเดี๋ยวตีเลขกลมๆเดี๋ยวมันจะได้บวกบวกบวกลบถูกเนาะ
ครับ ก็ ครับ
เป็นวันหนึ่งก็วิ่ง500เที่ยว
500กิโล
500กิโลขอโทษที500กิโลแล้วเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งก็
26 กี่วัน
วิ่งอยู่ประมาณ26วัน
26วัน
ครับ
ก็คูณกันก็จะประมาณ13,000นะครับก็เดือนละหมื่นหมื่น12,000 13,000 ต่อหนึ่งเดือนนะครับต่อหนึ่งเดือนนะครับ
ก็อยู่ประมาณเดือนละหมื่นกิโลครับใช่ครับใช่ครับใช่
อันนี้ก็คือจะขออนุญาตสอบถามนะฮะเหตุผลที่เลือกใช้ FRR 190 แรงม้า เพราะว่าอาจจะมี คู่แข่งก็เคยใช้แล้วแล้วก็มีตัวเปรียบเทียบก็คือ210
ครับ
แรงม้าด้วย
เหตุผลที่เลือกตัว190แรงม้าเนี่ย คือดูจากสเปคโดยรวมแล้ว จุดเด่นของเขาเลยคือเรื่อง แรงบิด
อือฮึ
แรงบิดเขาเป็นแบบแรงบิดแบบ flat torque เป็น
เป็นกว้าง
รถที่มีเป็นรถที่มีเครื่องยนต์ที่มีแรงบิดกว้างมากตั้งแต่ 1,600จนถึง2,600รอบ
อืม ครับ
ทีนี้ รถผมเนี่ย เวลาขนส่งสินค้าเนี่ยมันจะวิ่งอยู่หลังถนนเป็นหลัก
ครับ
ผมคิดว่า ความ performance หรือว่าความสมดุลของเขาเนี่ย จากแรงบิดเนี่ยจะช่วยให้รถทำการขนส่งได้ดีขึ้น ครับก็เลยเลือกใช้รุ่นนี้
อืมครับ
ครับเพราะว่าอย่างตัวที่ผมใช้อยู่ก็
อืมครับ
แรงบิดสูงสุดที่1,800รอบมาแล้วมันหาย
อืม
แล้วเราก็เทียบสเปคจากไอตัว210
อืม
อันนั้นแรงบิดเขาก็มาที่1,600รอบแล้วมาแล้วมันหาย
อืม
ครับแต่ว่าตอนนี้ผมก็เลยลองดูว่าเออใช้งานแล้วมันจะเป็นยังไง
อืม
ทีนี้ลองใช้งานแล้วก็ถามคนขับว่า โอเคไหมเขาก็บอกว่าโอเคครับ ครับถือว่าใช้งานได้แล้วอีกอย่างหนึ่งพละกำลังในการออกตัวเนี่ย
อืมครับ
แรงบิดจากเกียร์หนึ่งแล้วก็เฟืองท้ายที่ช่วยกันเนี่ย มันก็ออกตัวหน้างานได้
อืม
ครับก็ถือว่า ตอบโจทย์ ตัวเองไหมก็ตอบโจทย์แต่ว่ามันก็ยังมีอาจจะมี บางส่วนที่ยังไม่สมดุลก็ให้คนขับปรับจูนหาตัวรถเอา
ครับ อืม
ครับ
อันนี้ขออนุญาตถามเลยว่า มีจุดเด่นก็คือน่าจะตอบมาแล้วมีจุดด้อยไหมครับที่ว่ามันเรายังไม่ตอบโจทย์เราหรือว่าเรายังอยากคิดมียังไงบ้าง
จุดด้อยสำหรับผมนะครับผมอันนี้เป็นความคิดผมเองนะครับ
ครับครับผม
เป็นความคิดผมเองผมคิดว่าอัตราทดเกียร์5กับเกียร์6เนี่ยมันห่างกันไป
ครับ
อันนี้ส่วนที่หนึ่งส่วนที่สอง อันนี้ก็เป็นความผิดผมเองผมอาจจะเลือกใช้รถที่ผิดไปนิดนึงแต่ว่ามันใช้งานได้นะ
ครับ
ผิดของผมคืออัตราทดเฟืองท้ายเขาเร็วไป
อืมอืม
พอรถบรรทุกหนักๆแล้วเนี่ย รถบรรทุกหนักๆแล้วเนี่ยเกียร์6มันวิ่งไม่ได้
อืม
มันหมดแรง
ครับ
ถ้ารุ่นพี่เราที่เป็นพนักงานขับรถเนี่ยเขาจะบอกว่ามันเขาเรียกว่าอาการที่มันเหยียบคันเร่งทิ้ง
อ่าฮะ
แต่รถมันไม่ไป
มันตื้อ
มันตื้อใช่ครับ
อ่าครับอ่า
พอวิ่งเกียร์6แล้วเนี่ย มันเหยียบคันเร่งแล้วรถมันไม่มีแรงไปต่อเนี่ยเราก็ให้คนขับแก้ไขด้วยการ วกกลับมาใช้เกียร์5
อ๋อเกียร์ห้า
แล้วก็วิ่งไปจนสุดจุดหมายปลายทางแล้วขารถเปล่าเนี่ยไม่มีปัญหา
อืม
ครับ เข้า
ก็อาจจะมีแต่ช่วงรถหนักอาจจะ
ใช่ใช่ใช่
แก้ปัญหาคือลงมาห้า
ใช่ใช่ครับ
มีลงถึงเกียร์สี่ไหมหรือไม่ถึง
ไม่ถึงครับก็เกียร์ห้านี่วิ่งได้แต่ถามว่าเกียร์หกวิ่งได้ไหมวิ่งได้เพียงแต่ว่าเขาจะต้องทำความเร็วให้ถึง80
อ่า อ่า อืมครับผม
มันถึงจะวิ่งได้
ครับอ๋อ
ครับแต่ทีนี้หนึ่ง ความเร็วมันเกินกฎหมายกำหนด เราก็ไม่จำเป็นต้องวิ่งความเร็วขนาดนั้นเราก็วกกลับมาถ้างั้นคุณก็วิ่งเกียร์ห้าไปแล้วก็ใช้ความเร็วเพราะว่าเกียร์ห้าที่1,800รอบเนี่ยมันได้ความเร็ว60พอดี
อืม อ๋อ อืมอันนี้เราก็
ครับ เราก็ให้ใช้ความเร็วแค่นั้นแหละก็60 มันก็ปลอดภัยดี
เอ่อจะ อ๋อ ครับอ่า
ครับปลอดภัยดีแล้วก็มันก็อยู่ในเกณฑ์ประหยัด
อ่าครับ
ค่าเฉลี่ยน้ำมันเราลองดูแล้วหนักไปเบากลับมันอยู่ในเกณฑ์ 4.8 ถึง 5 กิโลลิตรก็โอเค
อ๋อถือว่าชอบตอบโจทย์ได้เอาตอบโจทย์อ่าโอเคอ่าถือว่าตอบโจทย์อยู่
ใช่ก็ตอบโจทย์ครับ ครับ ครับ
อ่าที่